สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับปุ้ยนะคะ ได้ยินกันไหมเอ่ย <laughs> เพราะว่าไลฟ์ข้างนอกไม่ได้เลย แดดมันส่องมาก หน้า อ่า หน้าบ้านเนี่ยหันออกไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทีนี้แดดมันก็ส่องมา แล้วก็เราก็นั่งหน้าบ้านไม่ได้เลย ต้องนั่งในบ้านนะคะ ทุกคน วันนี้ ปุ้ยตั้งหัวข้อว่าสิบ อ่า ประโยชน์ของน้ำเปล่าอะ น้ำเปล่าอะ มี มีประโยชน์ มีดีกว่าที่เราคิดเยอะนะ หนึ่ง ส่วนมากที่เราจะเข้าใจถึงน้ำเปล่าคืออะไรรู้ป่ะ ลดหุ่น กินให้อิ่มก่อน กินคือเราจะเข้าใจว่าดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วก่อนที่เราจะกินข้าวเช้า มันก็จะทำให้เราแบบว่าลดหุ่นอิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคน แต่จริงๆแล้วมันมีดีมากกว่านั้นนะ เออ หนึ่งคือช่วยลดน้ำหนักเลยใช่ไหม สองช่วยล้างสารพิษ ล้างสารพิษคือไง ตื่นมาที่ว่าเขาให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วที่ว่าผสมมะนาวเนาะ ล้างสารพิษใช่ อันนี้คือ หูฟังเหรอ น่าจะอยู่ที่ปะแหละ หนูไม่ได้เอามา อยู่ในห้องที่ปะนอนแหละ นะคะ ล้างสารพิษนี่ก็คือ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะน้องแพท ขอบคุณมากแชร์ของให้พี่ปุ้ยตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คือก็เนี่ยความไม่พร้อมของปุ้ยเนี่ย <laughs> จะหากรรไกรก็แทนที่จะเตรียมของไว้ก่อนเนาะ จะได้คุยกับ คุณลูกค้าได้นะคะ คุยกับคนในกล้องได้เอาเจอแล้วนะคะ เนี่ยทุกคน นะคะ ก็คืออะไร ช่วยล้างสารพิษเนาะ ช่วยลดหุ่นเนาะ อย่างที่รู้ๆกันน่ะ ช่วย แล้วก็ใครที่เอ่อเหมือนแบบที่แบบดื่มแอลกอฮอล์เนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของอาการเมาค้างนะ ก็คือดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อที่จะให้เขาอะไปขับแอลกอฮอล์ในร่างกายเยอะๆออกมา ก็จะทำให้เราอะนะคะ หายจากอาการเมาค้างได้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวนะ น่าจะมีสิบเนาะ ที่ปุ้ย ที่ปุ้ยแบบว่า อ่า รู้มาเนี่ยประมาณสิบ สิบประโยชน์นะคะ แต่มันอาจจะมีมากกว่านั้นนะ แต่ที่ปุ้ยแบบว่ารู้ๆมาก็คือ อ่า ลดหุ่นเนาะ ลดหุ่น อ่า เมาค้าง ล้างสารพิษ แล้วก็อะไรอีก สุขภาพดี ผิวดีนะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอะดื่มน้ำเปล่าเนี่ย เขาจะไปช่วยในเรื่องการทำให้ผิวเราดี ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ผิวมีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่เสื้อสองตัวเลย เพราะว่าติด ติด ต้องปิด ปิดตาเสื้อไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะทรงพระกิ้วเอา เดี๋ยวคนที่วิไลจะทรงพระกิ้วเอา เขาบอกว่าห้ามใส่เสื้อวิไลไลฟ์สด นะคะ อ่า ทีนี้ช่วยล้างสารพิษ ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยอาการเมาค้าง ปิดพัดลมก่อน อ่า ช่วยอาการเมาค้าง แล้วก็ช่วยในเรื่องของ อ่า อย่าง อย่าง อ่า เช่น ความเมื่อยล้า เออ ทุกคน ถ้าวัน วันไหนเมื่อยเมื่อย ไอ้เมื่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะคะ ลองหันมาดื่มน้ำเยอะๆ เออ ดื่มน้ำให้มันสดชื่นเลยนะ บางคนแบบบ่นว่าเพลียจังเลย เหนื่อยจังเลย ปุ้ยเลยถามว่า ปุ้ยเลยถามว่าวันนี้ดื่มน้ำเยอะไหมเขาบอกไม่ค่อยเยอะบอกนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมปุ้ยถึงได้ออกมาพูดบ่อยๆว่าให้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆใช่ไหมทุกคนแม่ปุ้ยก็เป็นนะอย่างอย่างปุ้ยอย่างมีเพื่อนในเฟซเนาะเขาเขาจะโพสต์ว่า ปวดหัวไมเกรนปวดหัวตุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยก็เลยถามว่าดื่มน้ำเยอะไหมเขาบอกไม่เยอะบอกนั่นแหละนะคะทำให้คุณปวดหัวอาจจะเป็นปวดหัวไมเกรนก็ได้เพราะว่าคุณดื่มน้ำน้อยแล้วก็เอ่อเมื่อวานปุ้ยก็ปวดหัวนะปวดหัวแบบตึบๆเลยเพราะว่าเมื่อวานดื่มน้ำน้อยจริงๆนะคะมัวแต่แบบทำงานเพลินๆเขียนงานเพลินๆนะเขียนไปเขียนมาแบบเพลินมันเพลินนะเข้าใจป่ะแล้วเราก็ เงยหน้าขึ้นมาอ้าวสี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำเมื่อวานดื่มน้ำได้แค่ หนึ่งจุดห้า ลิตรแค่นั้นเองเพราะว่ากลับบ้านมาเลยปวดหัวนะคะก็เลยรีบดื่มน้ำอีก หนึ่งจุดห้า ลิตรอาการดีขึ้นแต่อาศัยว่าเราไปเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อยนะคะแล้วก็จะรำคาญหน่อยนะคะเออ ช่วยให้ผิวสุขภาพดีอาจจะช่วยขจัดกลิ่นปากด้วยนะเออทุกคนอาจจะช่วยในเรื่องของการขจัดกลิ่นปากด้วยนะคะอ่าอันนี้ ปุ้ยยังยังยังไม่ได้แบบว่าเข้าไปในลึกมากนะคะแต่ที่ว่ารู้ๆมาก็อ่าช่วยช่วยในการท้องผูกด้วยนะทุกคนเอออ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเราอ่ะอุจจาระแข็งอ่ะเราดื่มน้ำช่วยนะเออมันจะทำให้เราอ่ะอุจจาระนิ่มขึ้นอ่านะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวปุ้ยสรุปให้นะพอปิดพัดลมก็ร้อนสรุปให้นะสิบ สิบประโยชน์ของน้ำเปล่าเลยคือหนึ่งบรรเทาอาการความเมื่อยล้าสองช่วยปรับปรุงอารมณ์ให้มันดีขึ้นถ้าเราหงุดหงิดหงุดหงิดเนี่ย เราก็ปรับปรุงอารมณ์ให้มันดีขึ้นเนาะอ่าสามอ่ารักษาอาการปวดศีรษะไมเกรนสี่ช่วยในการย่อยอาหารหรืออาการท้องผูกห้าช่วยลดน้ำหนักหกช่วยล้างสารพิษเจ็ดช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายแปดช่วยให้ผิวสุขภาพดีเก้าช่วยบรรเทาอาการเมาค้างสิบช่วยขจัดกลิ่นปากเห็นไหมเห็นประโยชน์ของน้ำเปล่าไหมคะทุกคนเออประโยชน์ของน้ำเปล่าดีมากนะคะแต่ถ้าใครจะหลุดวินัยนะคะเหมือนปุ้ย <laughs> ซึ่งความหวานเนี่ยให้ให้ความอันตรายให้ความโรคภัยไข้เจ็บแก่ชีวิตเรามากๆนะคะทุกคนอืม เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหันมาดื่มน้ำเปล่าได้ก็ดื่มเนาะนะคะนะคะด้วยความห่วงใยและและแบบสุขภาพอา อะไรนะห่วงใยและปรารถนาดีจากปิยสมานะคะทุกคนอืม สองแคปซูลหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่ง เมื่อเช้ากินไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกโอเคนะคะทีนี้เมื่อวานนะทุกคนเมื่อวานนะปุ้ยฟังบอสปุ๋ยนะว่าทำไมวินาทีนี้ต้องเป็นโบต้าพีหมูมันเริ่มมาจากตัวเองเลยทุกคนมันเริ่มมาจากตัวปุ้ยเองเลยปุ้ยเริ่มต้นจากการเป็น pre-order เอานะคะเริ่มต้นจากการ pre-order นะคะคือซื้อมากินก่อนหนึ่งชุดนี่แหละ ซื้อมากินก่อนหนึ่งชุด แล้วก็มันเห็นผลจากการที่ปุ้ยบ้าออกกำลังกายมากนะคะ แต่ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้บ้าออกกำลังกายแล้ว ตอนนั้นบ้าออกกำลังกายมากก็โหมันเอวจากยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบสองอะแต่ตอนนี้มันน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่า เนี่ยมันจะเป็นเมนแล้วปุ้ยก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยความเพลียน่าจะกินโปรตีนไม่ถึงและกินแค่ห้าแคปซูลเองนะคะ มันกินได้มากกว่าห้าแคปซูลนะ ถ้าวันไหนเราเพลียจากแดดเพลียจากการทำงานนะคะ กินให้ให้มันพอนะ ถ้าเราไม่พอเนี่ยมันจะเกิดอาการเพลียแล้วทำให้เราอะไม่อยากออกกำลังกาย แต่คนที่ออกกำลังกายแล้วออกออกหยุดหยุดออกไม่เท่าไม่ประจำวันนะ ทุกคนจะทำให้ กล้ามเนื้อมันย้วย หุ่นไม่ firm หรอก อย่างปุ้ยเนี่ยหุ่นไม่ firm นะ ปุ้ยต้องไปปั้นก้นอีกนะคะ ปั้นก้น ปั้น โอ้ยปั้นเอว ปั้นก้น ปั้นเอวนะ เออ อืม เมื่อเช้าตื่นมาปุ้ยกินโปรตีนไปแล้วหนึ่งแคปซูลเนาะ ตื่นมาคือกินเลยกินน้ำเปล่าหนึ่งแก้วแล้วก็โปรตีนหนึ่งแคปซูลเพราะว่าหิวตื่นมาแล้วหิว <laughs> ก็เลยเอาอัดโปรตีนไปเลย แล้วก็อ่าตอนนี้ตอนสายเนอะก็โปรตีนสองอ่ะเมื่อกี้ที่เห็นนะโปรตีนสองพัดหนึ่งแล้วก็โกซีหนึ่งนะคะ คือปุ้ยจะกินโกซีเนี่ยแค่วันละหนึ่งแคปซูล เพราะว่า อ่าไม่รีบไม่รีบเร่งผิวนะคะ แล้วทีนี้ ทีนี้ไม่รีบเร่งผิว แต่ทำไมสิวยังขึ้นอยู่ อันนี้สิวขึ้นจากฮอร์โมนผิดปกติ ปุ้ยกำลังจะเป็นประจำเดือน แล้วปุ้ยก็ไปกินขนุน กินขนุนเยอะ สวัสดีค่ะแม่ แม่ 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 หนูรอตังค์หนูจะลั่นกาแฟอีกร้อยกล่อง วันนี้ไปค่ะ ก็เลยต้องใส่เสื้อตัวนี้ปิด <laughs> วันนี้ไปค่ะ แล้วใส่เสื้อ ใส่เสื้อทำงานก็เลยต้องเอาเสื้อคลุมมาปิดตาไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งพระกิ้วเอานะคะ จะไม่ให้เห็นนะว่าเราทำงานที่ไหน เราจะไม่บอกว่าเราทำงานที่ไหนนะทุกคน เดี๋ยวเธอจะไปปล้นเรานะคะ แต่นัดรับได้ จัดไปจัดไป แต่นัดรับได้นะ บ้านใหม่นะ เนี่ยบ้านใหม่ อ๋อ ปุ้ยอยู่บ้านใหม่เนาะ บ้านใหม่ดอนคานะ แล้วก็เลาะไปเรื่อยนะ จากบ้านใหม่ไปถึงเนี่ยโลตัสอู่ทองอะ เลาะไปเรื่อยนะ ใครอยู่ระหว่างทางแวะทักได้นะ แวะส่งแล้วก็อ่าห้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะ พี่ฝนเดือนนี้ห้าร้อยเก้าสิบยังเป็นตัวแทนได้ไหมคะ หนึ่งซองเป็นตัวแทนอยู่ไหม หรือว่าเป็นแค่เดือนที่แล้ว นับแฟร์ไว้ยี่สิบ รักเขา <laughs> อยู่วิไลนะคะ พี่ฝน อยู่วิไลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะลั่นกาแฟหนึ่งร้อย รักอ่ะ รักกาแฟจังเลย วันนี้กาแฟออกยี่สิบกล่องอีกแล้วอะทำไมเลิศสเมนแตนขนาดนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณโบต้าพี ขอบคุณพี่ฝน ขอบคุณน้องตอง ขอบคุณมั่งคั่งร่ำรวย เดือนนี้ไม่ได้มั้งแอบคุยคุยเอา อ๋อ จะให้หนูเอาไว้ที่ไหน จะให้หนูเอากาแฟไว้ที่บ้านหรือที่วิไล เพราะว่ากาแฟอยู่หลังรถ จะให้หนูเอากาแฟวางไว้ที่บ้านไหม เพราะว่ามีป้าเพนอยู่บ้าน หนูจะได้ใส่กล่องไว้รอไว้ที่บ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูตั้งรอไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าป้าเพนอยู่บ้าน โอเค อุ๊ย เลิศรักเขา <laughs> กินกาแฟยังไงให้ได้ตังค์ อ๋อ กินกาแฟ เอส พัท Coffee นะคะ ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวพอจบไลฟ์เดี๋ยวหนูก็ไปเต้นอีก <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ถวายน้ำมันเครื่องที่นอนค่ะ เนี่ยเดี๋ยวหนูจบไลฟ์หนูก็ตื่นเต้นอีกเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้หนูตื่นเต้นแล้วเนี่ย <laughs> เป็นคนที่แบบเป็นโรคตื่นเต้นทุกเหตุการณ์อะ ทุกสถานการณ์อะ มันแบบ มันเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> มันเหมือน มันเหมือนมีคนแบบสั่งร้อยกล่องอะ เออ มันเหมือนมีคนแบบ เฮ้ย มีคน <laughs> จริงๆเนี่ย เป็นคนตื่นเต้นทุกสถานการณ์ ตื่นเต้น สาธุ เหลืออีกประมาณสิบกล่อง <laughs> รวย <laughs> เออ นั่งคุย นั่งคุยคนเดียว อ้าว ตื่นเต้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกสถานการณ์ เดี๋ยวไปนับกาแฟก่อน เดี๋ยวไปนับกาแฟ เดี๋ยวนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เดี๋ยว เดี๋ยวเราพา พาทุกคนไปนับกาแฟนะ วันนี้มีคนจะมาเอากาแฟ ยี่สิบสอง กล่อง เดี๋ยวไปนับกาแฟก่อน นับกาแฟ ยี่สิบสอง กล่องก่อน เดี๋ยวพี่ฝนจะมาเอาที่บ้าน เห็นไหม ออกเก่งนะคะทุกคน รถได้ล็อกไหมคะ ทุกคนเราจะพา โอเคค่ะ นับไว้ นับไว้ทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะ ทุกคนเราจะพา ดูซิ รถล็อกค่ะ อุ๊ย มือ มือไปโดนโทรศัพท์ มือไปโดนโทรศัพท์ ทุกคน เราจะเอากาแฟ ยี่สิบสอง กล่อง ซึ่งเราอ่ะจะติดรถไว้ตลอดเวลา เนี่ยทุกคนเราอ่ะจะติดหลังรถไว้ตลอดเวลานะคะ และทีเนี้ยวันนี้มีคนมาปล้นกาแฟ ยี่สิบสอง กล่องอ่ะ เลิศ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเราจะ เรามีมือเดียวอะ <laughs> ขอขออภัยในความไม่ไม่ถนัดของเราและของผู้ชมด้วยนะคะไม่มีคนชมเลยศูนย์ศูนย์อะไรนะ ยี่สิบสองกล่องยี่สิบสองกล่องทุกคนเราจะมานับเราจะมานับกาแฟเราจะมานับกาแฟกันนะว่า ยี่สิบสองกล่องเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามีคนเปิดบินยี่สิบกล่องใช่ไหมถ้ามีคนเปิดบินยี่สิบกล่องอ่ะก็จะได้เอ่อ จะได้ยี่สิบสอง เดี๋ยวนะตั้งกล้องก่อนเออถ้าถ้าคนมาเปิดบินยี่สิบกล่องเราก็จะแถมอีกสองกล่องถ้าคนมาเปิดบินห้าสิบกล่องเราก็จะแถมห้ากล่องนะทุกคน เออทีเนี้ยเราโดนปล้นกลางไลฟ์สดเลยเราโดนเราโดนปล้นกาแฟกลางไลฟ์สดยี่สิบ กล่องนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวพี่คนสวยจะมาเอาที่บ้านนะเพราะว่าปุ้ยไปทำงานไงเดี๋ยวเรานับให้พี่เขาว่ายี่สิบสองกล่องที่บ้านนะคะ <laughs> เอสพัทหมดไปปล้นลูกทีมก่อน <laughs> พี่ฝนไลฟ์ พี่ฝนไลฟ์สดนะคะเอสพัทหมดไปปล้น อ่ะทีนี้เนี่ยทุกคนทุกคนเราจะมานับให้ดูนะเนี่ย เห็นปะเห็นปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองนะสิบสามเออ สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองว้าวทุกคน ยี่สิบสองยี่สิบสองกล่องอยู่ในนี้นะเดี๋ยวยกยกลังก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีคนโดนปล้นเออยกลังก่อน มีมือเดียวก็อย่างนี้แหละ <laughs> จะกรูรวยรวยรวยหมดแล้วหมดแล้วกาแฟหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า อันเนี้ยนะคะตั้งไว้ที่บ้านนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากาแฟ เอส Plus Coffee เหลือกี่กล่องเออแล้วก็ โอ้สุดยอดมาก นะคะสุดยอดมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทุกคน เราเหลือสิบกล่องสุดท้ายอะ <laughs> ตายแล้วเหลือสิบกล่องสุดท้าย รวยหนักมากทุกคนเหลือกาแฟสิบกล่องสุดท้ายนะจ๊ะเอาแหละจบไลฟ์ดีกว่าเราแบบมีความสุขมากกับการที่เราขายกาแฟได้วันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ